แพรวจ๋าเป็นไงบ้างกับแคมเปญเมื่อคืน
ค่ะ สนุกมากดูจากเสียงได้ เราตะโกนโหวกเวกโวยวาย
เออ
แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้เข้าสู่
อ่า
top five ของ best seller ให้ได้ แล้วก็ทาดา
เอ
เป็นหนึ่งใน top five เรียบร้อยค่ะ
อ เป็นการการันตีดี business เรา
จะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์มากจริงๆนะ คือคนดูขึ้นเยอะมากจะไปถึงแบบ สองพันหกร้อย อะ ช็อกเหมือนกันว่า หนึ่งคนเยอะ สอง คือยอดก็คือสู้กันจนถึงแบบว่าเข้า top five ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
เมื่อคืนเราปิดยอดไปเท่าไหร่เออ
ของแพทใช่ปะ สองแสนสี่ห้าพัน
อ่า จำนวนคนดูที่มาดูเนี่ยคืออวตารหรือเปล่าเราไปจ้างมาดูหรือเปล่า
อ่ะ นะ อย่านะคะ อย่านะคะ ตรวจสอบได้นะคะ ไม่ ไม่ ออร์แกนิกค่ะ ออร์แกนิกค่ะ ออร์แกนิก
อ่า
จริงๆ ในด้อมเขาก็มีช่วยกัน donate อะไรอย่างเงี้ยด้วยแต่ว่ามาคุยกันหลังบ้านก็บอกว่าในด้อมจริงๆอ่ะที่
อ่า
donate กันอะไม่ได้เยอะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ประมาณแบบห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือก็คือยอดออร์แกนิกหมดเลย
อ่า
เออ ก็ตกใจเหมือนกัน แล้วก็ดีใจมากๆอืม
เออคือแบบว่าแน่นอนว่าของฉันนี่คือออร์แกนิกแบบว่าไม่ได้มีแบบอะไรยังไง
ใช่แต่ว่าภาวนาว่าอย่ากดยกเลิกออเดอร์กันนะคะ
เออแล้วเมื่อวานเหมือนเพื่อนนางงามน้องนาฟี่
อืมใช่ใช่ใช่
ก็เข้ามาเปย์ด้วยเออ
ก็คือไปดูสยามนิรมิตกันเนาะ ไปดูโชว์ แล้วก็น้องก็นั่งอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอจะลุกขึ้นออกน้องก็บอกว่าเดี๋ยวหนูไปช่วยกด แล้วทุกคนก็เข้ามาจริงๆ ก็น่ารักมากๆค่ะ
อ่า
คือมันคนละนิดคนละหน่อย แต่ว่ามันก็ช่วยทำให้ยอดเราขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วชีก็เป็นคนที่ให้พลัง ให้พลังใจ ให้พลังกายกันตลอด คอย support กันตลอดเลยเวลาอยู่ในกองอืม
เออนี่งี้มีโอกาสจะได้สอนนางเดินไหมเพราะนางรอรอเราอยู่นะ
วันๆไม่จะทำอะไรเลย รู้ปะเข้ามาแล้วเต้นยัง จะเต้นยัง น้องแพรวคนสวย ชีอยากเต้นน้องแพรวคนสวย
เมื่อวานได้เต้นแล้ว
ได้เต้นแล้ว แล้วเต้นแรงด้วยเต้นจริงจังมากสุดๆอืม
เออ เออนอกจากเขาเรียกว่าเพื่อนนางงามด้วยกันเปย์แล้วยังมีอีกหนึ่งคนศรรามน้ำเพชรยังไงคะ
พูดแล้วมันเขิน <laughs> อยู่ๆเขาก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ มาโผล่ในไลฟ์เมื่อสองวันที่แล้ว
เออ
โยนของขวัญโยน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  สักพักอีกวันนึง ก็ไม่คิดว่าเขาจะบ้าจี้ทำแฟนคลับเนาะที่แบบว่า
Excuse me.
Excuse me what you want to say
What is this?
เอาหมุนหมุนหมุนอื
ไม่ได้อยู่
มวันนี้ด่าปะ
มามามาไปไปไปค่ะ ดอกไม้ใหญ่มากเลยนะ เมื่อวานไม่ยอมใส่ดอกไม้ วันนี้จัดเต็มเลย
เออ เออดูดูดู
อืม
นี่ก็ธีมเดียวเหมือนกันนะเนี่ย
แพลวแพลวแพลวดูตั้งแต่ตั้งแต่ครั้ง
มันในนี่เหมือนกันนะ มันธีมเดียวกัน
เออ
ทีมเดียวกัน
อยู่เหมือนกันนะ ธีมเดียวกัน สวยนะคะ อืม เป็นเห็นปะล่ะมันไม่ใช่ปกติ
เป็นไงพี่น้องได้ไหม
ไม่ปกติไอ้คนเนี้ย
เออ อ่ะถามแพลวก่อนกับเมื่อกี้เราเป็นยังไงบ้างกับเรื่อง
ค่ะ อ้าวแล้วชีเดินไปเลย ชีเดินไปเลย
กับเรื่องไอ้กับการเปย์ของพี่ศรราม
สอนราม ก็คือ ก็คือบอกว่าเซอร์ไพรส์มากที่อยู่ๆเขาโผล่มาในไลฟ์ แล้วก็มาให้ของขวัญมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะบ้าจี้ตามที่แฟนคลับบอกว่าให้เข้าด้อม พอมีคนบ่อยเข้าด้อมเขาก็เข้าด้อมจริงๆ แล้วอีกวันนึงก็มีการแบบ donate มาช่วยในเรื่องของการโหวตเนาะตอนรอบ top ยี่สิบที่ได้เดินเครื่องเพชรแล้วก็อีกวันนึงเมื่อวานก็มีการแบบ
อืม
donate มาแต่เช้าเลยบอกว่าฝากช่วยกดตะกร้าน่ารักมากขอบคุณมากจริงๆค่ะ
อืม เราแอบเซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าแบบ
เซอร์ไพรส์
ไม่คิดเนาะว่าเขาจะแบบติดตามเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใครเห็น ใช่แล้วคือคือแพรวอะเคยไปทำคอนเทนต์ตอนนั้นที่คุณเชอเขาเอาวงของศรรามน้ำเพชรอะไปไปทำพิธีที่วัดที่อ่างทองเนาะแต่พอไม่มีโอกาสได้เจอก็คือได้เจอแค่นางเอกได้เจอแค่ทีมงานคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาติดตามหรือว่าจะมารู้จักกับเราแต่พอวันนี้เขาโผล่มาก็เลยแบบเอ้ยมันมันแบบมันใจฟูอะแล้วเขาเป็นคนที่มีคนรักเยอะมากเราก็แอบขอทริคไปว่าทำยังไงถึงจะแบบตกคนเข้าด้อมได้เยอะๆแบบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่า อืม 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 อ่า อืมแล้วรู้สึกไงบ้างกับแบบคำคอมเมนต์ของเขาคือแบบมันมันทัชใจมากที่เขาบอกว่าคือขอแค่สวยทุกวันให้เขาเห็นแค่นั้นคือพอ
ใช่ มัน ป้าก็เหลวไปดีรออะไรอ่ะ <laughs> คือเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงรักขนาดนี้คือปากหวานมากนี่นั่งแล้วก็แบบ
เออ
อืมเอาเลยก็ปามาเลยค่ะเอาอะไรก็เอามาเลยพูดมาเลยพูดมาเลยไม่ไหวแล้วมันแบบอืม
เออ ก็คือตั้งแต่มาก็คือทำตามที่เขาบอกตลอดคือสวยทุกวัน
เราก็สวยถูกว่าเราสวยแล้วเราก็สวยขึ้นอีกเพราะว่าเราแบบมีน้ำคอยชโลมหัวใจอยู่
เออ เออแล้วกับไอ้เมื่อวานที่ไปบีชเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สนุกดีใจที่แดดไม่ออก น่าเกลียดปะ
แต่เขาบอกว่าแดดไม่ออกอะคือดำง่ายมากเลยนะ
ไม่นะกลับมาก็ถือดำไหมแม่
ดำเหมือนเดิม
ดำเหมือนเดิม
ไม่ดำมากกว่าเดิมดำเหมือนเดิม
ใช่มันไม่มันไม่เยอะกว่าเดิมแต่มันเท่าเดิมถือว่าโอเคเพราะว่าตอนแรกคือตัวกลัวมากว่ากลัวตัวจะเขียวคือถ้ามันเขียวขึ้นมาก่อน
อืม
final คือมันจะดูแบบไม่มีออร่าออร่าจะหายนึกออกไหมก็เลยแบบโอ้ขอบคุณค่ะฟ้าฝน
เออ
สนุกสนุกค่ะ
แล้วเมื่อวานเหมือนเราเราก็ได้เป็นห้าคนด้วยที่แบบเหมือนสปอนเลือกไปถ่ายนู่นนี่นั่นนู่น
ใช่ใช่ใช่สปอนน่ารักมากก็เลือกให้เราเป็นหนึ่งในห้าที่ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็จะบอกว่าทั้งอาหารกิจกรรมทุกอย่างคือมันมากที่ชอบมากที่สุดคือพาขึ้นไปที่จุดเอ่อถ่ายรูปข้างบนโอ้โห
อืม อืม
มันเดินป่าคุณน้าใครมาลองขึ้นไปดูนะคะบานาน่าบีแต่ว่าที่ถ่ายรูปสวยมาก
อ่า เออย้อนไปอีกหนึ่งเรื่องวันที่เดินอ่าชุดเนาะเครื่องเพชรมันมีหลายคนตัดคลิปมาลงสั้นๆที่เหมือนเราเดินผ่านเพื่อนแล้วเหมือนเราเป็น
เครื่องเพชรค่ะ
feel เหมือนผลักเพื่อนออกอันนี้อยากบอกอะไรบ้าง
<laughs> เมื่อวานจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ตลกมากอยู่ๆก็มีเพจมาลงว่าให้กำลังใจแล้วก็
อืม
ฉันทำอะไร มันเกิดอะไรมันแปลกๆที่อยู่ๆก็มีคนมาลงให้กำลังใจแบบแปลกๆดูเศร้าๆอะไรเงี้ยแล้วก็เจอกับน้องไนซ์น้องไนซ์ก็เลยบอกว่าอ๋อมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นว่ามีคนตัดคลิปเราว่าเราไปผลักเพื่อน
อืม อ่า อ่า
ซึ่งจริงๆในการในความเป็นจริงคือเราเดินมาทุกคนคือชุดใหญ่มากแล้วเราแค่
อืม
แตะเพื่อให้รู้ว่าฉันกำลังเดินมาขอทางแค่ขอทางแล้วยายแพรพลอยก็แค่ขยับให้แค่นี้
เออ อ่า อืม เราเรารู้สึกไงบ้างเพราะเขาไปตัดบอกว่าเราเหมือนเราไม่พอใจที่เราไม่ได้เดิน
แค่นี้
finale แล้วแบบหน้าเหวี่ยงออกทุกอย่าง
จริงเหรอ
โอ้
ไปเป็นในนี่ได้เลยลูกศิษย์หม่อมน้อย แค่นี้พูดแค่นี้เลย
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็คือแค่อินคือความตั้งใจคือไม่อยากที่จะเดินกระแทก เพราะถ้าไม่แตะเขาเราต้องกระแทกใครคนใดคนหนึ่งแน่
อืม
เพราะว่าพื้นที่มันไหลมันชนกันมากอะไรเงี้ยเราก็แตะน้องก็แค่ขยับ แล้วไออาการที่เดินมาคือเราแค่กำลัง keep character เมื่อวานคือ character เรามันคือฮอลลีวูดมันคือแบบที่อยากจะเนื้อออกไหมคือ
อ่า อ่า
ถ้าจะเดินมาแล้วก็คือจะมาแบบเปลี่ยน character เราก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยว mood มันจะไม่ continue inner มันจะไม่ continue แค่นั้น
อ่า
เราไม่ได้เหวี่ยง แล้วก็จะได้เดิน finale หรือไม่ได้เดิน finale คือสำหรับแพรมันไม่ได้มันไม่ได้เป็น point สำคัญ คือเราสำคัญมันจุดที่ว่าเราได้เข้าไป top ยี่สิบ เราได้เดินแล้ว เราได้โชว์เครื่องเพชรแล้ว ก็คือจบแค่นั้นค่ะ ไม่ได้ซีเรียสกับว่าโหจะต้องเข้ารอบ
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นเข้ารอบ top five ไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องกรีดร้องกลางเวทีเลยหรอใช่ไหมล่ะเออ
อืม อ่า ถ้าเกิดฉันไม่พอใจจริงฉันล้มกลางเวทีแล้วฉันทุบเวทีเลย
ฉันทำไปเลย ฉันทำไปเลย ถ้าไม่พอใจคือจะลงไปกลิ้งกับพื้นไปเลย เออ
เออแล้วเรารู้สึกโกรธไหมกับการที่แบบว่าเหมือนเขาเอาคลิปแค่แค่ช่วงหนึ่งไปตัดแล้วก็ไปตั้งเป็นประเด็นดราม่ากับเราอะไรอย่างเงี้ย
อยาก อยากให้ยายไนท์มาอยู่ตรงนี้มากว่าวันคุยอยู่กับไนท์แบบเอาอีกแล้วไนท์บอกว่าได้ไม่มีคนคบไม่มีคนคบมีคนบอกไม่มีคนคบไม่เป็นไม่ตลกเลยมันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตที่มีคนเอาแค่
เออ
moment แค่ไม่กี่วิ
อืม
ไปตัดลงแล้วก็ทำให้มันเรื่องมันดูเป็นเรื่องใหญ่
อืม
เรารู้สึกว่ามันคือการกระทำของคนที่เขาไม่ได้ชื่นชอบไม่ได้ support เราซึ่งเราก็เข้าใจได้เพราะไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่คือสุดท้ายแล้วเพราะว่าคนหลายๆคนเห็นคนที่กองเห็นทีมงานเห็นแฟนคลับหลายๆคนที่ติดตามแล้วก็เขาเชื่อแล้วก็เห็นเราจริงๆอ่ะเขาก็จะเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เราทำจริงๆมันคือมันคืออะไร
อืม
intention คืออะไรค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นดราม่าแค่นี้
ข้ามค่ะ
คุณแพรวณิชไม่สะเทือน
ข้ามค่ะ ข้ามค่ะให้ให้ทุกอย่างมันให้ให้ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันแค่ระยะเวลาแค่นั้นน่ะคือมันมันมันตัดสินกันไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชื่นชอบและต้องการที่จะทำแบบนั้นไปเรื่อยๆก็ก็ก็ไม่ว่ากันก็ไม่ว่ากันเราบังคับให้คนมารักเราทุกคนไม่ได้อืม
เออ อืม อืม อ่า อืมก็คือเขาอยากทำอะไรก็คือปล่อยจอย
ไปจอยเต็มที่
ทำได้เต็มที่เลย
เราก็ถือว่าได้ engagement
เออ
ได้ engagement ก็ขอบคุณค่ะ
เออ
พอมากขึ้นไฟ final พรุ่งนี้เลย
นี่
ปากดีมาก
เออเดี๋ยวก่อนสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากหน่อยสำหรับ
ค่ะ
พี่ศรรามน้ำเพชรมีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหม
อ๋อ โอเคจริงๆอ่ะจะบอกว่า <laughs> เขินจริงๆคือเขินจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ที่มาร่วมแบบว่าสนับสนุนมาคอยส่งกำลังใจมาคอยเชียร์แล้วก็ไม่ใช่แค่ส่งสลิปมาแต่หมายถึงว่าเขามีการมาพูดคุยมาแบบมีปฏิสัมพันธ์ในด้อมด้วยอะไรเงี้ยคือน่ารักมากๆขอบคุณที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาคอยดูไลฟ์เรามาพูดคุยกับคนในด้อมอะไรเงี้ยขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้วัน
อืม
final ก็อยากจะให้มาเชียร์ถึงงาน
เออเราต้องอ้อนแฟนคลับพี่ศรรามด้วย
อุ้ยใช่ฝากถึงแฟนค่ะแม่ยกนะคะของศรรามน้ำเพชรนะคะยังไงก็ฝากแพรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
มายกหนูบ้างก็ได้ค่ะ
มายก แบบใด
มาเป็นแม่ยก
แบบใดมาเป็นแม่ยก
เออเราพูดสั้นไปนิดนึง
ใจมาเป็นแม่ยกนะคะเป็นแม่ยกในทีนึงเออ
เออ